สวัสดีครับ ผมผมเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY ครับก็ ช่วงนี้ก็ ไม่มีของอะไรมาใหม่ๆเลยครับผมก็เป็นช่วง ที่ เงียบเหงา ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวอะไรที่พีมาเอาตัวที่จะพีมาก็ ที่ผมเคยพูดไว้ครับ งานทุกแล้วที่เป็นกวนอูมีอีกตัวหนึ่งมาละ แต่ยังไม่ได้เปิดพีเดี๋ยวเปิดพีแล้วผมจะมาแจ้งอีกทีนะกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรนั้นก็ ก่อนจะไปรับชมไปก่อนครับผม กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป็น เอฟเฟกต์ ปีกของ กันดั้ม Wing Zero เอฟเฟกต์ตัวนี้เราใช้กับ MG หรือ อาร์ จี ก็ได้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์จากทางจีน เนี่ยด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกันครับ นี่ด้านหน้าฝั่งนี้เขียนว่า อาร์ จี อีกฝั่งเขียนว่า MG โอเค มาเรามา แกะดูกันดีกว่าครับว่า วัสดุ ตัวงานจะเป็นเช่นไร นี่ครับ พอเราแกะออกมาจะเป็นซองโอ้ ซองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือ เห็นไหมคือเราสามารถ กลับไปใช้นำมาใช้ใหม่ได้ครับ นี่ ซองมีอะไรมาให้บ้างครับ มีแบบมาแบบกระดาษ เอ สี่ นะครับ เป็นวิธีการ ประกอบ อ่า นี่มีมาให้ครับ เป็นแท่งเสาตามรูปเลยครับ นี่แท่งเสา แท่งเสาสามารถบิดงอได้ น่าจะบิดงอแล้วถาวรนะครับ น่าจะคืนสภาพไม่ได้ มาให้อยู่สองแท่งครับ แล้วก็ มีเป็น เอฟเฟกต์ปีก นี่ ปีกใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูดูขนาดปีกเทียบกับมือผมนะ เห็นไหมครับ ดูนิ้วมือครับ ดูขนาดปีก ใหญ่นะครับ ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะกับ MG มากกว่าครับ ถ้า อาร์ จี เนี่ย คือปีกจะดูใหญ่เกินไปครับ <coughs> วิธีการก็ ตัดชิ้นส่วนด้านบนนะผม แล้วก็นำมาเสียบกับแท่ง พอเสียบเสร็จเราก็เอาตรงปีกครับ มาเสียบกับรู นี่อีกทีหนึ่งครับนี่ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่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  เอาตรงปีกด้านหลังนะครับ มาเป็นจอยนะครับ มาเสียบกับจอยตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ เราก็จะได้ปีกเอฟเฟกต์ จัดเอฟเฟกต์ได้ตามรูปเลยครับนี่ คือกระดาษเนี่ย เอ สี่ แบบ ดิบๆเลยนะ ก็เข้าใจผมราคามัน มันถูกครับเมื่อเทียบกับงานแท้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ โอเคสรุปแล้วกันนะครับ สรุป เรื่องความคุ้มค่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสองร้อยบาท เฮ้ย ไม่สิ น่าจะร้อย ร้อยกว่าบาทครับผม ผมจำราคาไม่ได้นะครับ แล้วก็เนื้อ อ่า พลาสติก งานดีครับ เป็นสีขาวมุก คือสวยเลยแหละครับ เป็นงานที่ไม่มีตำหนิเลยครับ โอเค ใคร สนใจก็ ลองหาซื้อได้ครับผม ส่วนใครสนใจก็สามารถทักใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ผมมีขาย <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใน อี พี อ่า ใน part ในคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนกับ part เสริมครับ MG Gundam Wing ZERO ไปแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องเราครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ